สวัสดีครับ ช่อง lsm99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า นะฮะธันวาคม สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ฟุตบอลยูโรป้าลีกครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้แข่งเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับก็ไม่ดึกมากนะ สนามก็เดียโก้อามันโดมาราโดน่านะครับ เคยเจอกันมาเกมนะเสมอกันมานะฮะผลงานช่วงหลังเลสเตอร์นี่ก็ชนะสองเสมอสองแพ้สองนะฟอร์มใช้ได้นะครับส่วนนาโปลีก็ ห้าเกมหลังหกเกมหลังก็ชนะเกมเดียวเสมอสองแพ้สามฟอร์มไม่ดีว่านาโปลีนะ อืม เจอกันมา สองสอง นะผลงานช่วงหลังก็นาโปลีนะแพ้อาตาลันต้า สองสาม เสมอฮัสซูโอโล สองสอง แล้วก็มีชนะนะลาซิโอ สี่ศูนย์ นะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้มีแพ้นะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง เสมอซอนตัน สองสอง นะฮะแล้วก็ชนะวัตฟอร์ด สี่สอง ฟอร์มถือว่าใช้ได้นะมาดู key ของทำประตูกันหน่อยก็เป็นอะไรวิกเตอร์นะเอสมาร์ทนะโซเลโซครับอืมก็ยิงรวมกันน่าจะมันสิบลูกได้ ส่วนของเลสเตอร์ซิตี้เป็นอะไรแพ็กสันดาก้านะออยินเฮนรี่เดเนลี่นะอายอเซ่แล้วก็เจมาดิสันนะก็รวมกันประมาณสิบลูกเช่นเดียวกันนะถือว่าเกมรุกใกล้เคียงกันครับตัว key อะไรก็แพ็กสันนะแล้วก็วิกเตอร์นะฮะโอเคไปดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย ราคาน้ำเปิดมาสกอร์สูงเท่าไหร่สองลูกครึ่งควบสามเหรอกดต่ำแล้วกันไม่กดสูงดีกว่ากดสูงนะมีโอกาสอีกสามลูกส่วนแฮนดิแคปต่อรอง เจ้าบ้านต่อปปว่ะปปก็ลองเลสเตอร์อะไรก็ได้นะฮะครึ่งลูกดีกว่าครึ่งลูกลองเลสเตอร์เลยนะฮะส่วนราคาเย่าเยือนเจ้าบ้านก็ไหลลงทีมเยือนก็ไหลลงเว้ย นะเขามองว่านาโปลีเหนือกว่านะค่อนข้าง เท่าตัวเลยว่ะ เอางี้แล้วกันคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ลองครึ่งลูกครับคิดว่าเสมอได้จัดได้เลยที่เลสเตอร์ซิตี้ฮะคู่ที่สองยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรป้าเลยครับเป็นคู่ระหว่างลียงฮะเจอกลาสโกเรนเจอร์ฮะคู่นี้แข่งเที่ยงคืนสี่สิบห้าก็สนามกีฬานะครับกรุ๊ปมานะโอเคกรรมการเป็นลาอูครับของโรมาเนียนะครับชาวโรมาเนีย ผลงานเจอกันมาสี่เกมก็เจ้าบ้านชนะสองทีมเยือนชนะสองไม่เคยเสมอกันเลยนะมาดูกลาสโกเรนเจอร์หน่อยหกเกมหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวนะชนะห้าเกมครับก็ถือว่าในประเทศเนี่ยเขาก็ครองอยู่แล้วนะ <laughs> ส่วนลียงหกเกมหลังเนี่ยต้องบอกว่าลีกแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนะลีกของฝรั่งเศสเนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองก็ถือว่าใช้ได้นะเว้ยนะกลาสโกเรนเจอร์ไม่แพ้ห้าเกมนัดเยือนล่าสุดแล้วนะฮะแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์ใช้ต่อกันมาสี่เกมแล้วนะครับอืมก็ฟอร์มดีนะแต่ผมเชื่อว่าลียงชนะ <laughs> ผลงานช่วงหลังลียงก็ที่เจอกันมานะชนะเรนเจอร์ได้ สองศูนย์ แล้วก็แพ้ว่ะกลาสโกเรนเจอร์คาบ้าน ศูนย์สอง เลยแล้วก็ชนะ สามศูนย์ แล้วก็แพ้ ศูนย์สาม นะถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะคู่นี้นะไม่ขาดกันมากนะครับ ผลงานช่วงหลังลียงก็มีเสมอบอกโด สองสอง แล้วก็แพ้แลนนะคาบ้าน หนึ่งสอง อะไรเล่นในบ้านไม่ดีเท่าไหร่แล้วลียงนะ แล้วก็บุกไปเยือนชนะมงปริเย่ หนึ่งศูนย์ นะ ส่วนกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยชนะดันดี สามศูนย์ ชนะไฮเบเนียน หนึ่งศูนย์ ชนะเอออาบดีน สามหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มดีนะทีมเจอกันมาก็ไม่ใช่ไม่อ่อนมากนะถือว่ากลางๆเลยนะ มาดู key หน่อยคนทำประตู คนทำประตูของลียงก็เป็นอะไรคาโทโร่นะห้าหกประตูนะโอ้โห อิสลามซีเลมานี่นะฮะยิงรวมกันประมาณสิบห้าลูกได้นะคนทำประตูหลากหลายลียงนะรายการนี้นะ โอเคส่วนฝั่งกลาสโกเรนเจอร์เป็นโมอาเรสนะครับ แล้วก็เป็นลีออนบาโลกันนะฮะ แล้วก็เป็นเดมาลูฟนะครับอิดาอิสซากินะฮะชาวโรมาเนียนะก็โอเคยิงลงกันประมาณห้าลูกนะครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งของลียงนะโหเชื่อว่าลียงในบ้านวันนี้นะไม่ธรรมดานะโอกาสชนะสูงเลยนะไปดูราคาน้ำก่อน ราคาน้ำคู่นี้เปิดมาที่สกอร์สูงสามลูกสามลูกกดต่ำแล้วกัน ส่วนราคาต่อรองแฮนดิแคปนะเจ้าบ้านไหลจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะเหลือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะก็มองว่าลียงเหนือกว่านะผมก็มองอย่างนั้นนะเล่นในบ้านด้วยราคาไหลลงเยอะด้วยนะครับราคาไหลลงเทียบกับเหย้าเยือนแล้วก็ไหลลงอีกนะราคามันสมเหตุสมผลกันนะครับคู่นี้ผมคิดว่าลียงไม่น่าพลาดนะราคาต่ำสุดน่าจะครึ่งลูกแหละเพราะปอมคงไม่มีแล้วราคาไหลลงเยอะนะครับและอาจจะไหลอีกนะครับคู่นี้เชื่อว่าลียงเก็บสามแต้มได้จัดที่โอลิมปิกลียงเลยนะฮะทีเด็ดสองตัวคู่แรกคิดว่าเลสเตอร์เสมอได้ครับก็อยู่เลสเตอร์ครับส่วนคู่ที่สองคิดว่าโอลิมปิกลียงเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับจัดได้ครับก็อยู่ที่โอลิมปิกลียงเลยครับสนใจดูบอลฟรีหรือว่าเชียร์บอลแบบนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนมไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆฮะท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ
See it for myself. I'm in the corner watching you.